ในขณะที่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั่วโลกกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จีน และสหรัฐยังคงเร่งสร้างขีปนาวุธเทคโนโลยีระดับสูง แต่ในอีกซีกหนึ่งของเอเชียใต้โลก กลางมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิก มีขีปนาวุธรุ่นหนึ่งที่กำลังสร้างชื่อเสียงอย่างมาก คือ BrahMos โครงการความร่วมมือระหว่างอินเดียและรัสเซียที่ก้าวไปสู่เวอร์ชันต่อไปอย่าง BrahMos ไอ ไอ ท่ามกลางกระบวนการพัฒนาในขั้นไฮเปอร์โซนิก ซึ่งมันมากกว่าแค่ขีปนาวุธ มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพทางเทคโนโลยี และความภาคภูมิใจระดับชาติ BrahMos ไอ หรือ พี เจ สิบ เป็นขีปนาวุธครูซโซนิกเร็วสูง ทำงานด้วยระบบแรมเจ็ตสามารถยิงจากเรือ บินแพลตฟอร์มอากาศ และเรือดำน้ำ โดยมีความเร็วสูงสุดถึง Mach สาม หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจุดเด่นสำคัญคือความแม่นยำสูงในระดับความคลาดเคลื่อนไม่เกิน หนึ่ง เมตร และสามารถบินต่ำในระดับทะเล เพื่อเลี่ยงการตรวจจับด้วยเรดาร์ หลังจากอินเดียเข้าสู่ เอ็ม ที ซี อาร์ ในปี สองพันสิบหก ทำให้สามารถพัฒนาขีปนาวุธเวอร์ชันขยายระยะไกลได้ไกลถึงเกือบ หกพันแปดร้อย กิโลเมตร และล่าสุดยังมีรายงานว่ากองทัพเรืออินเดียสั่ง BrahMos อี อาร์ ระยะไกล แปดร้อย กิโลเมตร ถึง สองร้อยยี่สิบ ลูกซึ่งพิสูจน์ถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีขั้นสูงของขีปนาวุธลำนี้ ในระหว่างนั้น BrahMos ไอ ไอ หรือ Mark ไอ ไอ ได้เข้าสู่ขั้นตอนพัฒนาเพื่อก้าวสู่ยุคใหม่ด้วยการใช้เครื่องยนต์สกรัมเจ็ดที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง Mach เจ็ดสิบแปด และมีกำลังยิงไกลระดับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร นั่นทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธครูดไฮเปอร์โซนิกในอนาคต มาพร้อมศักยภาพทะลวงเป้าหมายได้ในเวลาอันรวดเร็ว และตามข่าวคาดว่าทดสอบครั้งแรกในปี ยี่สิบล้านสองแสนหกหมื่นสองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนี้มาถึงจุดที่ทุกคนในวงการความมั่นคงเอเชียหันมามองประเทศไทย เพราะมีการเจรจาเพื่อซื้อ BrahMos จากอินเดียอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึง Defense Secure ที่ สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงเทพได้มีการนำเสนอความก้าวหน้าของ BrahMos และได้รับความสนใจจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยอย่างจริงจัง ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า BrahMos มีความเหนือกว่าขีปนาวุธ ซับซานิก รุ่นอื่น เช่น ทามาฮอค เพราะความเร็ว Mach ยี่สิบสาม ที่สูงขึ้น ส่งผลให้พลังจนทะลุบานประตูเป้าหมายได้ดีกว่าถึง สามสิบสอง เท่า แม้ขนาดตัวจะใหญ่กว่า และน้ำหนักดีกว่าแค่ วาร์เฮด แต่ความเร็วที่เหนือชั้นทดแทนตรงจุดนั้นได้อย่างชัดเจน สำหรับประเทศไทยแล้ว นี่คือโอกาสสำคัญที่จะยกระดับการป้องกันชายฝั่งและอากาศ ด้วยความสามารถยิงจากภาคพื้นดิน หรืออากาศ รวมถึงติดตั้งบนเรือรบ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ โดยระบบนี้มีความแม่นยำสูง ยิงภายในรัศมี สามพันห้าร้อย กิโลเมตรในรุ่นเดิม ไปจนถึง แปดพันห้าร้อย กิโลเมตรในอนาคต จุดเด่นสำหรับผู้ชม เทคโนโลยีขีปนาวุธระดับโลก BrahMos ไอ ไอ ใช้ไฮเปอร์โซนิก และสกรัมเจฟ ความเร็ว และพลังทำลายสูงรองรับเป้าหมายทางทางบก และทางน้ำ ความแม่นยำระดับเซนติเมตรแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมยุทธศาสตร์เข้มข้น ภูมิพลสร้างเกราะให้ประเทศไทยเทียบชั้นกับกองทัพยักษ์ใหญ่ และสร้างความเชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์กับอินเดียรัสเซีย สรุปคือ วิดีโอนี้จะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นกำเนิดของ BrahMos ด้านเทคโนโลยี จากนั้นเชื่อมมายังการพัฒนาสู่ BrahMos ไอ ไอ พร้อมขีดจำกัดใหม่บนเวทีโลก และปิดท้ายด้วยเหตุผลว่าทำไมไทยถึงควรภูมิใจ และควรจับตาโครงการครั้งนี้ให้ดี คุณสามารถใช้บทพูดนี้จัดวางใส่เสนอภาพสวยๆของขีปนาวุธตอนบิน ถล่มเป้า หรือกราฟิกแสดงระยะยิง และความเร็ว พร้อมเพลงดนตรีตื่นเต้นเพื่อเพิ่มความน่าสนใจครับ